ครับ Td Probike จัดเข้ามานะครับ คันนี้เป็น Triumph Bonneville T ร้อย Black ตัว Air Cool นะครับ รถปี สิบห้า เลขไมล์สองหมื่น พูดเลยครับ คันนี้โคตรเนียน เนียนกริบนะครับ ชุดฝาฝาฟงไฟเลี้ยวเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เป็นฝาใส คุมโทนหมดเลยคันนี้เป็น T ร้อย Black นะครับ Air Cool โลโก้เป็นรุ่นหีบเพลงด้วยนะครับ ครับผมตัวถังเป็นโครเมียมนะครับ ครับผมดูไฟทงไฟท้ายได้เลยครับ เป็นคมเป็นตัวฝาใสหมดนะครับ รถเดิมๆแห้งๆ สีสีสีเครื่องไม่มีพองนะครับ ไมล์แท้คันนี้ เดี๋ยวดูรถกันดีกว่าครับ สวยๆมา เนียนมากคันนี้รีบจับจอง เลขไมล์สองหมื่นห้าร้อยสี่สิบเจ็ดกิโลไมล์แท้นะครับ ฟังเสียงยนต์กันดูครับ จัดไปครับ Td Probike นำเสนอขายในราคานะครับ ฟังกันดีๆ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เริ่มต้นดาวน์นะครับที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ ไอ บี กันเข้ามา Td Probike รับซื้อขายบิ๊กไบค์ทั่วประเทศ ให้ราคาที่คุณพอใจเช็คกันเข้ามา Triumph ผมไม่เป็นสองรองใครแน่นอน ขอบคุณครับ